กลับมาอยู่กันต่อกับ part ที่สองของ Limbo ครับ หรือผมเรียกเขาว่าเคลวิน เจ้าหนูเควิน หลังจากปีนต้นไม้ไม่ได้แล้วนี่ฟึบขึ้นมานี่แล้วไปไหนต่อเอ่ย ไปทางนี้ต่อ ปีนต้นไม้ ปีนก็เอื้อ อืม เกือบตกครับ ดันไปใช่ไหม เออ ใช่จริงๆด้วย เอ้า อะไรวะ อ๋อ มันตกไปตรงน้ำที่เราขึ้นมาแต่ part แรกครับ แต่ตรงนี้ขึ้นไปไหนวะ แล้วควรจะลงไปเดี๋ยวเราขึ้นมาไหมวะ เออ ไม่ไม่ไม่ อืม โชคดีเกาะได้ ทีนี้เราก็ลงไปข้างล่างใช่ไหมวะ ก็ผมได้ไปถามเพื่อนผมคนเดิมนะ คนที่ตั้งชื่อให้เคลวินนะครับ ถามเขาว่า คือไม่ได้ spoil อะไรมากนะครับ แต่ว่านี่คือ power spoil ครับ ผมรู้แล้วครับว่าตัวเรากำลังตามหาอะไร ตัวเรากำลังตามหาน้องสาวครับ คือเคลวินกำลังตามหาน้องสาวของเคลวินอยู่ ไปเลย ไม่ไปวะ มันติดอะไรวะเฮ้ย ดันดันดัน ไปได้ยัง ไม่ถึง เออนะกระโดดถึงแล้วแหละ เฮ้อ อืม ถึงแล้ว ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าตัวเรามีน้องสาวแล้วก็มีจุดมุ่งหมายในการเล่นเกมนะครับ คือต้องตามหาน้องสาว เดี๋ยวพักแรกไม่มีจุดมุ่งหมาย เฮ้ย กับดักนี่หว่า ไม่กับดักไปอยู่บนนั้นวะ มันต้องมีอะไรอยู่ เอ้ย อะไรอะ ชิด แมงมุม ทำอะไรอะ มีอาวุธอะไรไปสู้กับมัน กับดัก เฮ้ย เอากับดักลงมา เอาไงวะ หรือว่า เฮ้ย ไม่มีอะไรกระโดดได้ด้วยอะ ทำไงดีวะ อ๋อ ใช้แรงสั่นสะเทือนนะเปล่า ฮัลโหล อ่ะ มาแล้วครับ ทีนี้เราก็จะได้กับดักมาครับ เอา <laughs> มันยังไม่ได้อีกเหรอวะ เมื่อกี้เสียงแพงไม่ได้ตกลงพื้นใช่ไหม ลองอีกทีครับ ลงมาเลย อันนี้น่าจะตกมาแล้วหล่นสองเพ้ง แล้วก็ได้กับดักมาแล้วครับ ทีนี้เราก็ เออ เอาไปวางตรงขาแมงมุมเปล่าวะ ให้แมงมุมมันลงมาแล้วก็เสียบ เอ้ยไม่ใช่เสียบ เขาเรียกอะไร ไม่รู้อะ ให้มันโดนแมงมุม ให้โดนขาแม่ง มันจะได้ทำร้ายเราไม่ได้ไงครับ อยู่นี่ไง หลบ จริงๆด้วยครับ ได้ผลได้ผลได้ผลหลบกัน ความจริงเคลวินน่าจะให้มันกัดเนี่ยเราจะได้เป็นสไปเดอร์แมนเฮีย ขอโทษ เฮ้ยเฮีย เฮียไปเต็มเลยก็เมื่อกี้ตกใจครับขอโทษที มาใหม่ อันสุดท้ายละ ลบลบ เอ้าไม่โดน อะไรวะแม่งฉลาดนี่ เยี่ยมยอด มันท้ายนี้เราก็จะชนะแมงมุมนะครับ มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะ นี่ก็ไปตามหาน้องสาวกัน ซึ่งไม่รู้ว่าอยู่ไหน แล้วก็ไม่รู้หน้าตาเป็นยังไงครับ คือสไลด์ มีสไลด์ มีการสไลด์ นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่เดินช้าลงวะ กระโดดไม่ได้ด้วย เอาอะไรอ่ะ มันเดินช้าลงอ่ะ เออติด เออ เฮ้ย แมงมุม ว้าตาย ตายแน่ๆเลย เออโดนจับไปแล้วครับ ดิ้นไม่ได้อ่ะ ดิ้นไงวะ เออโดนจับไปทำอะไรวะ เขาเรียกอะไรนะ ดักแด้เหรอ มันไม่กัดเหรอวะ เราจะได้เป็นสไปเดอร์แมน คิดได้ไงวะ ติดเลย แต่เรายังดิ้นได้อยู่ ออกมาเคลวิน ออกมาเร็วเคลวิน อีกนิดเดียวเคลวิน ดิ้นเดือ เอา โอ้โห น่ารักมากเลยครับ กระโดด มนุษย์อะไรนะ ไม่ใช่ ไอตัวมันพันอย่างนี้เขาเรียกอะไรนะ ดักแด้ป่าวะ หรืออะไรสักอย่างเงี้ยแหละ เฮ้ย ดูอย่างนี้ก็น่ารักดีนะฮะ กระโดดแบบน่ารักมากเลย อย่างนี้จะไปยังไงเนี่ย ถอยหลังกัน อ้าจมน้ำตาย กลับมาอีกครั้งครับ เคลวิน แล้วมันจะกระโดดยังไง กระโดดให้สูงกว่าเดิมยังไง อืม ได้แล้วครับ คือต้องกดข้างบนแล้วก็ข้างอะไรวะ ซ้ายขวา ก็ต้องกดขวากับบนพร้อมกัน กระโดดไกลขึ้น แล้วก็กดอย่างนี้แม่งเลย จะได้เดินเร็วขึ้น เฮือสไลเดอร์ อืม เฮ้ย หินนี่ว่ะ ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย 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 ใครมาเฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กอะไรตอน อืม เกิดไปแล้ว โดดนี้จะทำกระโดดไกลขึ้น เอื้อ อะไรอ่ะ ตายเลยเหรอ เฮ้ย แล้วตอนนี้ไปไงวะ ต้องอยู่บนหินนะครับ ไปเรื่อยๆ เฮ้ย แมงมุม มาอีกตัวแล้วแมงมุม หรือมันตัวเดียวกันแบบวะ ไม่น่าใช่ตัวเดียวกัน เอ้ย อาจจะเป็นตัวเดียวกับที่พันเรา แต่ไม่น่าใช่ตัวเดียวกับที่โดนกับดัก เฮ้ย มันตามมาแล้ว เอื้อ หนีเร็ว รอดแล้วครับ เฮ้ย ไปไหนอะ ว้า หลุดออกมาจากใยแล้วครับ ลืมตา ลืมตาดูโลกอีกที เคลวิน นายพลาดอะไรไป แล้วที่เดินออกมา <laughs> เดินหลับตามาเหรอวะ เฮ้ย อะไรอะ ผู้หญิงนี่ว่ะ เออ ใช่น้องสาวนะ <gasps> ไม่น่าใช่คนแล้ว ดูจากขา น่าจะเป็นหุ่น หุ่นหลอกให้เราดีใจ แต่จะ กับดักนี่ว่ะ ทำไงวะ ตรงนี้เป็นไงต่อ ขึ้นไปข้างบนได้ไหม ไม่ได้นะครับ เอื้อ เอา เอา โอ้ นี่นี่นี่ อืม เฮ้ย แล้วนี่อะไรขาวๆ อ๋อ ใยที่ติดหัวมันมา ติดหัวเรามา ติดหัวเคลวินมานะครับ อ่า แล้วนี้เราก็ขึ้นไป อืม เก่งมาก เคลวิน อะไร กล่องเหรอ ไม่ใช่ครับ เป็นเหมือน ให้กระโดดข้าม